และในวันนี้ค่ะผู้บัญชาการทหารบกนะคะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเสริมกำลังใจตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ วัดธารโตนะคะกำชับผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนะคะต้องต้องมีเรื่องของการสัญชาตญาณไหวพริบและเน้นดูแลพี่น้องประชาชนให้ปลอดภัยค่ะ พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชาระดับสูงจากกองทัพบกลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามการปฏิบัติภารกิจหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ อำเภอธารโตจังหวัดยะลาพร้อมรับทราบภาพรวมสถานการณ์พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่พร้อมผู้บังคับบัญชาและคณะฝ่ายอำนวยการของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าร่วมกับคณะติดตามโดยได้มีการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลให้กับกำลังพลที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีในความกล้าหาญเสียสละก่อนเดินทางกลับผู้บัญชาการทหารบกนะคะยังได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคพร้อมกับกล่าวชื่นชมกำลังพลทุกนายที่มุ่งมั่นเสียสละปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดกำลังสามารถกำชับผู้บังคับบัญชานะคะหน่วยต้องมีสัญชาตญาณปฏิภาณไหวพริบและให้มีความคิดรวดเร็วลึกซึ้งค่ะและมีความเป็นผู้นำและมอบหน้าที่แต่ละบุคคลให้ตรงความสามารถชัดเจนเน้นดูแลความปลอดภัยกำลังพลและประชาชนให้มีประสิทธิภาพ